คนมันต้องการอายุสั้น เราเปิด มันหน้าต่างลงมาถึงที่นอนถึงพื้นเลย เราเอานาฬิกาปลุก เรือนใหญ่ๆขนาดนี้ไว้ เราก็เปิดหน้าต่างไว้ เราปิดประตูอยู่แต่เราไม่ได้ล็อกบานล็อกเกินอะไรเราก็ไม่ได้ปิดหน้าต่างเพราะมันเป็น หน้าร้อน เราได้คืน เราจำได้ว่าเราได้คืน พ่อ พ่อเขาเอามาคืนที่หลวงปู่ มันตาย ขี่จักรยานไป แล้วไป ล้มใส่กับต้นไม้ข้างทาง ตาที่ วันนาฬิกาเราไปได้สองวัน วันที่สอง นาฬิกาเราหายไปสองวันเราก็ได้ข่าวว่าที่นี่ตาย เราก็ไปงานศพมันอยู่นะ แต่ภายหลังมาพ่อเขาเอามาคืนหลวงปู่ มันน่าจะเป็นนาฬิกาอยู่ที่พระมีอยู่ที่วัด เราก็ไม่ได้บอกหลวงปู่หรอก เราก็เลยบอกว่านาฬิกานี่ของผมเอง นาฬิกาปลุก ที่มันไขลานเรือนใหญ่ๆ มันเอาข้าวเอาของไปมันก็อายุไม่ยืนหรอกมันก็เดี๋ยวมันก็ตาย ของที่เราหาอยู่เดี๋ยวนี้ก็มีด มีดก็หาไม่เจอ แล้วกล่องเหล็กที่มีตัวซิมสัน กับคีงแดง แล้วก็แผ่นไอ้เข็มทิศที่อยู่ในกล่องเหล็ก ก็หาไม่เจอ เอาไว้ในตู้ มีดก็เอาไว้ในตู้ มีดก็หาย เออมันมีอีกอันหนึ่งพระอังสะ พระอังสะหาย พระอังสะผืนนั้น เขาถวายเราคู่หนึ่ง สองหมื่นสี่ ผ้าอังสะคู่หนึ่ง พอเราถามราคา เราก็เลยเอาถวายหลวงปู่ เขาใหญ่คืนเราเอามาใช้คืน มันหายผ้าอังสะคืน หาไม่เจอ พอพักหลังมาไม่ค่อยร้อนเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะธรรมดามันร้อน อากาศขนาด ขึ้นไปสกล ขนาดเจ็ดแปดองศานี่โอ้ยสบายใส่ผ้าสะผืนเดียว อยู่ได้สบาย ของในตู้หายไปเยอะ รูปถ่ายไม่น่าจะเอาไป มันเอาไป เราใส่กุญแจไว้ เราก็เชื่อว่ามันมีกุญแจ แต่สุดท้ายมามัน พอกุญแจเอามาเปิดได้มันรู้จักที่ไว้กุญแจ คน มันไว้ใจกันไม่ได้ พระ มันต้องไว้ใจกันได้ ข้าวของที่มันหายไปมันไม่มีค่าอะไรหรอก แต่คนจะต้องอยู่ไปตลอดชีวิต หรือไปเกิดอุบัติเหตุตายซะก่อน ก่อนการมันควร เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนาฬิกาเรือนนั้นเราจำได้ พรรษา เราเข้าไปอยู่วัดอุดมปีที่ ปีที่สองปีที่สองมันจะสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ยังไม่ได้ขึ้นปีที่สาม เราอยู่กุฏิ ตรง ทางไปทางป่าช้า กุฏิบันไดสามลูกบันไดสามลูก แล้วก็เราเปิดรอบทิศ หน้าต่างมันเราทำเปิดรอบทิศ ก็ไม่มีอะไรในนั่นก็มีสมบัติก็มีอันเดียวคือนาฬิกาผูก ไขลาน เราปล่อยให้มันตีนี่โอ้ยมันดังทั้งวัด เราไม่ได้ให้มันตีเรา เราล็อกตัวตีไว้ แบบนาฬิกาใหญ่เราก็ล็อก ตัวตีมันเราก็เอาออก เราตุ้มมันออกเราเหลือไว้แต่ตัวเดิน เราคนตกใจง่าย พอเรานั่งอยู่ตุ๊กแกร้องเนี่ย ต้นมะกอกต้นนั้นมันร่วงร่วงภายหลังนะเราเอามันออกเลย กฎระเบียบของการประชุม ของรัชวีธรรม เราเอาไปรัชวีธรรมมาศึกษา มันมีกฎมีระเบียบของมันในการประชุม มันประชุมกันเนืองนิด เมื่อเวลามีเหตุการณ์งานบ้านงานเมืองอะไรก็ตาม ช่วยกันแก้ไขอยู่ในที่ประชุมนั้น บุคคลที่จะ รับไปมอบหมายไปทำงานบ้านงานเมือง รับไปก็ไปทำงาน ตามที่ที่ประชุมก็มอบหมายให้ทำ ไม่ทำเกินกว่าที่ประชุมเขามอบหมายให้เราทำ พร้อมเพรียงกันประชุม เวลาเลิกเราก็เลิกพร้อมกัน ในระหว่างที่เขาประชุมอยู่ เราจะไม่ลุกออกจากที่ประชุมไป เมื่อมีเหตุการณ์อะไรก็ตามช่วยกันแก้ไขในที่ประชุมนั้นให้จบ ในที่ประชุมพอออกนอกที่ประชุมแล้วไม่พูด ทุกวันนี้พอออกนอกที่ประชุมโอ้โหพูดกันสารพัดเรื่อง จนจะฆ่ากันตาย ภายหลังมา เพราะไม่มีระเบียบ เพราะพระเจ้าอชาตศัตรู ชงวัชการพราหมณ์เข้าไป เป้าหมายของพระเจ้าชาติศัตรูคือจะยึดเมืองราชวี ทั้งสิบเมือง พอ ให้วัชการพราหมณ์ไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าพระเจ้าชาติศัตรู หลังจากสร้างเมืองปัตตาลีบุตรเสร็จแล้ว จะข้ามไปยึดเมืองราชวี เป้าหมายของพระเจ้าชาติศัตรู แต่พอเสร็จแล้วบัดนี้ พระเจ้าได้ยินว่าพระเจ้าชาติศัตรูจะข้ามไปยึดเมืองราชวี พระเจ้าก็เลยไปถามพระอานนท์ว่าอานนท์ ราชวีธรรมเขายังมีอยู่ไหม โอ้เมืองราชวีนี่เขายังมีธรรมอยู่ มันประชุมกันเนืองนิด เวลามีปัญหาอะไรงานบ้านงานเมืองก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา แล้วก็ พูดกันเฉพาะในที่ประชุม มันมีอยู่หลายข้อ วัชการพราหมณ์ก็เลยบอกว่าโอ้ พระเจ้าชาติศัตรูตีไม่แตก แค่มีสองข้อนี่พอแล้ว มันประชุมกันเนืองนิด แล้วเวลามีงานบ้านงานเมืองก็ร่วมกันแก้ไขปัญหา แค่นี้ก็พอแล้ว พระเจ้าชาติศัตรูอีกก็ตีไม่แตก ก็เอาเรื่องนี้กลับไปเล่าให้พระเจ้าชาติศัตรูฟัง พระเจ้าชาติศัตรูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น เขาให้ความยำเกรงต่อพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ ฉะนั้นก็ท่านเป็นพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ข้อ ในเมืองรัชวี ให้เกียรติคุณรัสตรี ให้เกียรติพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ ถ้าอย่างนั้นเราก็เอาพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่คือตัวท่านเอง เราจะออกอุบาย ท่านจะทนไหม เราจะโบยไปสักร้อยที เสร็จแล้วก็ยึดครอบครัวไว้ เหมือนกับว่าเราขับไล่ไสส่งแล้วก็ยังโบยอีกต่างหาก แล้วก็ ไปเสี่ยมสอนพวกเมืองราชวี ไม่ให้เขา ให้ความยำเกรงต่อ งานประชุม สามปี วัชการพราหมณ์ไป เสี่ยมสอนเมืองราชวี พอไปถึงเนี่ยไปพูดแค่ว่า ตั้งแต่พระเจ้าพิมพิสารสวรรคต พระเจ้าอาชาติศัตรูนี่ไม่ยำเกรงต่อพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็ดูที่ดูหลังเราเนี่ยเอาหลังให้ดู เนี่ยโบยเราตั้งร้อยที เอาหลังให้ดู สุดท้ายมาก็ ทางเมืองราชวีอ้าแขนรับเลย แต่วัชการพราหมณ์มีแผนที่จะเสี่ยมสอนไม่ให้ ทำลายรัชวีทำให้ได้ ในเรื่องว่ามันประชุมกันเนืองนิดก็จะทำลายที่ประชุม ด้วยการไม่ครบองค์ประชุม มาประชุมแต่ไม่ขึ้นที่ประชุม อย่างสิบเมืองอย่างน้อยต้องมาหกเมืองหรือเจ็ดเมือง มันถึงเปิดองค์ประชุมได้ องค์ประชุมมันครบเกินครึ่งหนึ่ง แต่นี้มาอยู่ แต่ไม่เข้าไปในที่ประชุม มาเที่ยวมาเตมาอะไรต่ออะไรไป ไม่ยำเกรงต่อกุลสตรีบ้างอะไรต่ออะไรบ้าง เพราะว่าวัชการพราหมณ์ไปเสี่ยมสอนให้เสื่อมจาก คุณธรรม ของเมืองราชวี สองปีสามปี วัชการพราหมณ์ก็ส่งข่าวมาถึงเมือง ราชคฤห์ ว่า งานสำเร็จแล้ว ให้พระเจ้าชาติศัตรูยกทัพข้ามมา หม่อมฉันจะไปรออยู่ท่าน้ำ ส่งคนกลับไปบอก พระเจ้าชาติศัตรูก็ยกทัพมา เข้ายึดเมืองราชวี ไม่ได้ยึดได้ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้รบเพราะไม่ได้มีคนออกมารบ พระเจ้าชาติศัตรูก็เดินผ่านไปเฉยๆ เมืองโน้นก็แล้วคนโน้นก็ไม่ออกมาก็เรื่องของมึง พระเจ้าชาติศัตรูก็ไปยึดครบทั้งสิบเมือง โดยที่ไม่ต้องเสียไพร่พล วัชการพราหมณ์ก็เป็นใหญ่เหมือนเดิม ฉะนั้น การประชุมกันเนืองนิด เป็นหลัก ของคุณธรรมของสงฆ์ เวลาประชุมก็ลงมาประชุมร่วมกัน มีงานการกิจกิจการงานบ้านงานเมืองอะไรงานในวัดในวางานของสงฆ์ ก็ร่วมกันทำ ร่วมกันแก้ไขร่วมกันปฏิบัติ มันไม่ยาก ถ้าเรา เอายึดเอาหลักวัชรีวีธรรมมาเป็นเครื่องปฏิบัติ พระเจ้าก็เลยเห็นความเสื่อมของเมืองราชวี ภายหลังมาก็เลยประกาศเป็นข้อธรรม เราไม่ได้กลับมาอยู่กับคำสอนของพระเจ้า เพราะเรา ตั้งทิฏฐิ ตั้งมานะตั้งอาสวะขึ้นมา เป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้คำสั่งสอนของพระเจ้าเข้ามาที่ใจ ปกคลุมไปด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ใจก็เลยเข้าไปถึงธรรมะไม่ได้ ธรรมะลงไปหาใจไม่ได้ เสร็จแล้วมันก็ ก็เป็นคนนอกศาสนา ถ้าอยู่ในคำสั่งสอนของพระเจ้าจริงๆมันกระเทือนไปหมด โลกธาตุหวั่นไหวไปหมด ถ้าพูดถึงเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย จิตใจของเราก็ต้องหวั่นไหว เห็นจริงแจ้งประจักษ์เหมือนกับคำสั่งสอนของพระเจ้า การพิจารณามรณานุสติ พอเราพูดถึงเรื่องความตาย พระอานนท์บอก พิจารณาความตายวันละ หมื่นครั้งบ้างแสนครั้งบ้าง พระบางองค์พิจารณาความตาย ว่าไปบิณฑบาตจะไม่ได้กลับมาฉัน หรือบางองค์กำลังฉันอยู่กลัวฉันจะไม่เสร็จกลัวจะตายเสียก่อน บางองค์กำลังเคี้ยวข้าวอยู่ กลัวจะยังไม่ได้กลืนกลัวจะตายเสียก่อน แต่พอพระผู้มีพระภาคถาม พวกท่านทั้งหลายนี่ได้พิจารณาถึงความตาย ได้พิจารณาพระอานนท์บอกว่าพิจารณาหมื่นครั้งบ้างแสนครั้งบ้าง พิจารณาความตายแล้วองค์อื่นๆก็เสนอขึ้นมา หม่อมฉันไปบิณฑบาตกลัวจะไม่ได้กลับมาฉันกลัวจะตายระหว่างทาง หม่อมฉันกำลังฉันอยู่กลัวจะยังจะไม่ได้กลืน มันจะตายเสียก่อน พระเจ้าพูดว่าอย่างไร พวกท่านทั้งหลายนี่อยู่ในความประมาท พระผู้มีพระภาคเราตถาคตเองเราเห็นความตาย เร็วกว่าลมหายใจเข้าออก เราอยู่กับความตายตลอดเวลา แค่นี้มันก็กระเทือนโลกธาตุแล้ว ว่าพระพุทธเจ้าเห็นความตายเร็วกว่าลมหายใจเข้าออก บ้านเมืองมันก็ สั่นสะเทือนไปหมด ก็เรียกว่าโลกธาตุหวั่นไหว พอมาเห็นความตาย อย่างทุกวันนี้ไปดูที่อย่างโรงพยาบาลทองกลุ่ม หรือโรงพยาบาลใหญ่ๆ บางคนก็ไม่เคยเป็นอะไรเลย แต่พอไปโรงพยาบาลปุ๊บก็ พระบางองค์ เดินไปโรงพยาบาล ขากลับมาได้มาคาโก้ ใส่หีบมานะ เขาเอาหีบเอาเหือบใส่ให้เสร็จในโรงพยาบาล หีบไม่อัดมาเลยนะ ตอนไปเดินไปนะ แต่พอไปอยู่โรงพยาบาล นั่นความตาย ฉะนั้นเมื่อเรามาพิจารณาถึงมรณานุสติ ตามแนวทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ต้องหวั่นไหวไปหมด โลกธาตุนี้ ไม่มี ข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เพราะความแก่เราก็แก่มาแล้ว เจ็บไข้ได้พยาธิเราก็เป็นมาแล้ว ตายเราก็ต้องตายแน่นอน นี่ที่ว่าโลกธาตุหวั่นไหว ร่างกายของเราก็หวั่นไหว โลกธาตุก็หวั่นไหว พื้นพัตภีอันนี้ก็หวั่นไหว เพราะจิตใจของเราทิ้งขาดจากอารมณ์ต่างๆทั้งหมด เมื่อเรามาเห็นความตาย อย่างทุกวันนี้ไม่ได้มาสนใจเรื่องความเป็นความตายเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องอะไรต่อมีอะไรต่างๆ เหมือนกับตัวเองจะ ไม่เป็นอะไรเลย แต่พอตอนมันเป็นมาก่อนจะได้รู้จัก ข้ามเวทนาได้ไหม นั่นถ้าเราไม่เคยฝึกอบรมตัวเองมา ข้ามเวทนาก็ไม่ได้ ร้องครวญครางไปแล้วบัดนี้ เรียกหาพ่อหาแม่เรียกหาครูหาอาจารย์ไปแล้วบัด นั่น ผลงานการปฏิบัติของเราอยู่ที่ไหนแล้วมัน ไม่มีเลย เพราะเราข้ามเวทนาไม่ได้ เราจะข้ามเวทนาได้ก็ต่อเมื่อเราทำฌาน ที่เรียกว่าปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน ปัญจมฌาน หรืออรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อกิญจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็เข้าไปที่สัญญาเวทยิตนิโรธ มันถึงจะข้ามเวทนาได้ เมื่อเราข้ามไปอยู่ที่สัญญาเวท สัญญาเวทยิตนิโรธแล้วมัน มันจะข้ามเวทนากับ ข้ามสัญญากับเวทนาโดยประการทั้งปวง อยู่ด้วยเจตนา เมื่อเรามาพิจารณาถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ พอมันถึงเวลาจะสิ้นสุด อายุไขหรือสิ้นสุดกรรม หรือสิ้นสุดทั้งกรรมทั้งอายุไข หรือเกิดอุปฆาต คือโรคไข้โรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันทันด่วนเป็นแล้วตายเลย เมื่อเรามาพิจารณาถึงเรื่อง ธาตุเรื่องขันธ์แล้วมัน เราก็ตั้งเจตนาว่า มันถึงเวลาที่จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เป็นไปตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้าได้ไหม ถ้ามันเป็นไปตามแนวทางพระโยคาวจรเจ้าก็ วันเพ็ญ ท่านจะจุติภพในวันเพ็ญเป็นหลัก หรือบวกลบ อาจจะบวกสามวันหรือลบสามวัน หรือ มันเป็นไปไม่ได้ ตามแนวทางนั้นวันไหนก็ได้ แต่สภาพจิตใจเราพร้อมที่จะสละ ธาตุขันธ์ทั้งหมดไม่อะไรอาวรณ์กับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ มันเป็นธรรมดาของผู้ปฏิบัติ พอถึงเวลา เดี๋ยวเรากำหนดวันเวลาได้วันได้เวลา เราจะจุติภพเวลาไหน เราก็บอกตัวเราได้ เราบอกว่าเราจะจุติภพตอนเที่ยงคืน อย่างอาจารย์เสถียร สี่โมงเย็นตอนโกนหัว คุณก็บอกท่านหมวยก็บอกท่านนบท่านนบนี่อยู่เฝ้า บอกว่าเขาจะตายเที่ยงคืน โอ้ตายเที่ยงคืนยังไง ยังเดินได้ทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อเช้านี้ยังสันก็ต้มไปตั้งสามถ้วย โอ้ยรู้ไหมเขากินทิ้งทวน ก็ไม่ได้สนใจ ตายก็ตายเป็นธรรมดา พอสี่ทุ่มเขาก็ลงเดินรอบศาลา เดินกลับเดินสามรอบบ้างสี่รอบบ้างห้ารอบบ้าง แล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาก็ฉันน้ำฉันน้ำทำอะไรต่ออะไรถาม กี่ทุ่ม สี่ทุ่ม เขาก็ไม่ว่าอะไร พอห้าทุ่มก็ลงเดิน ก่อนห้าทุ่มก็ลงเดินหน่อย พอเดินกลับขึ้นมาก็จะเป็นเวลาห้าทุ่ม เขาก็ถาม กี่ทุ่มห้าทุ่มไม่ว่าอะไร ฉันน้ำฉันเนิ้มไปสักพัก พอใกล้เที่ยงคืนเขาก็ลงเดินอีกรอบหนึ่ง เดิน สามรอบหรือเดินเจ็ดรอบแล้วแต่ พอเดินเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมา ฉันน้ำฉันเนื้อทำอะไรต่ออะไรเสร็จ แล้วก็ถามกี่ทุ่ม เด็กที่วิ่งไปดูนาฬิกาก็บอกว่าเที่ยงคืนพอดี บอกว่าเที่ยงคืนพอดีท่านก็ป๊อกหายใจสุดท้าย แต่ท่านไม่มีเวทนา ตอนอยู่ที่นี่คือคุยกันอยู่ คางนี้ เออแล้วมันจะหาย ท่านหมวยก็ยังว่ากลับไปเชียงราย กลับไปเชียงรายแล้วให้แม่ให้พ่อได้คำจริงหน่อยให้พ่อได้มาคำที่สระ แล้วว่ามัน หนักหรือไม่หนัก คำแค่นั้นมันเป็นยาเลย ให้คาง คางฮือฮือแล้วมันจะหาย ท่านหมวยบอกว่าให้คางท่านเขียนก็บอกว่าคางมันเป็นยาเนี่ย นั่นเขาข้ามเวทนาได้ เรามาถึงนี่เราโกนหัวเสร็จ โกนหัวเสร็จตอนเที่ยงคืน ก็คุยกับท่านเวท ท่านเวทโกนหัวให้ ถ้าอาจารย์เขียนผ่านคืนนี้ ก็คงอยู่ได้อีกยาวอยู่ ถ้าไม่ผ่านคืนนี้ก็ ธรรมดา ตอนนั้นคุยอยู่นี่คุยกับอาจารย์เวท พออาจารย์เวทโกนหัวให้เสร็จแล้วก็เอายามาฉันมาทำอะไร วัดความดันความเดิน